สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี EQ ยี่ห้อ ซิงกิวา Sound นะครับ ก็เป็นของแบรนด์ไทยครับ Make in Thailand ซิงกิวาก็ทำ Power Amp ด้วยนะครับ ถ้าใครเล่นเครื่องเสียงนานๆจะรู้จักนะครับ เป็น EQ ซิงกิวานะครับผมนะ ก็เป็น EQ Mono ปกติมันจะมีแบบนี้ 2 ตัวนะครับ มันจะเป็นซ้ายขวาเนาะแต่อันนี้มันมีชั้นเดียวนะครับ เป็น mono นะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปขับมอนิเตอร์ไปคัดมอนิเตอร์ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นอะไหล่แท้แล้วก็เสียงดีมากนะครับผมนะ เพราะว่ามอนิเตอร์ส่วนมากมันก็จะใช้เป็น mono นะครับ เวลามอนิเตอร์ดนตรีมอนิเตอร์คนร้องนะครับ ก็จะใช้ฝั่งเดียวนะครับ ตำหนินะครับใช้งานปกติทุกอย่างตำหนิก็มีสไลด์ตัวนี้หักนะครับ ตัว 500 เฮิร์ตซ์นี่หักนะครับ500 เฮิร์ตซ์หักก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันคัดได้ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ 500 เฮิร์ตซ์นะครับผมนะ volume สไลด์นะครับ ปกติทุกตัวนะครับตำหนิแค่ตรงนี้หักนะครับนี่เห็นไหม อุปกรณ์ข้างในแท้นะครับผมนะอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้นะครับ เคยเปลี่ยนแจ็ค XLR มา 1 ตัวนะครับนะ นะครับใช้งานปกติครับผมนะเอาไว้คัดมอนิเตอร์ได้นะครับ เสียงดีมากครับผมเสียงดีมากเลยนะครับผมนะตัวนี้นะราคา 500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ราคา 500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินเอาไปคัดมอนิเตอร์ผมว่าคุ้มตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อซิงกิว่าด้วยนะครับผมนะ ซิงกิว่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดีนะครับผมนะถ้าใครเล่นเครื่องเสียงนานๆนี่ก็จะรู้จักยี่ห้อซิงกิว่าซาวนะครับผมนะ ก็เอาไปใช้งานคัดมอนิเตอร์ได้นะครับเป็น EQ Mono นะครับผมนะเพราะว่าปกติมันจะมาเป็นคู่ แต่อันนี้มัน มีตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ ก็เลยปล่อยที่ 500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับผมนะใครสนใจรบกวน add ไลน์มานะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ หรือท่านจะ โทรมาก็ได้นะครับ add ไลน์ดีสุดครับ ส่งเลขบัญชีส่งอะไรง่ายดีนะครับผมนะ นะครับเป็นอะไหล่แท้นะครับเห็นไหมครับIC เยอะๆเลยนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็มี IC ฝั่งนี้ก็มี IC ขนาดเป็นเครื่อง mono นะครับ น่าสนมากนะครับ มาฟังเสียงครับผมเดี๋ยวผมจะคัดเสียงให้ดูครับ ก็จะเสียงเบาๆนะครับ เพราะว่าร้านก็ร้านน้อยอยู่ในบ้านนะครับผมนะเปิดเบาๆเอานะครับ แหลมครับ ใช้งานปกติครับ